เดี๋ยวเราจะไป เปลี่ยนยางรถ รู้สึกว่าตอนขับรถอะเนาะ ยางน่าจะมีปัญหา มันลุยน้ำแล้วมันเหินแล้วมันแฉลบ จะไปดูที่ ศูนย์บริการ ไทยพัฒน์กันดูว่าจะมียางอะไรที่มันว่ามัน ก็เก่าแล้วนะมันก็ ใช้มาก็เกือบจะ20 ปีแล้ว แล้วก็ใช้งานไม่เยอะด้วย อาทิตย์หนึ่งจะ ได้ขับสัก2 วัน 3 วันเข้าสวนแล้วก็ไปที่ใกล้ๆ เรามาถึงศูนย์ซ่อมรถยนต์ไทยพัฒน์แล้วนะ วันนี้จะเอารถมาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวจะลองปรึกษาเฮียดูว่าจะใช้ยางตัวไหนนะใช้ยางตัวไหนที่ว่า มันเหมาะกับรถ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกค้า วันนี้มาทำอะไรครับ
จะเอารถมาเปลี่ยนยาง
รถเก่าใช่ไหมครับลูกค้าครับผมก็ไปดูรถก็ค่อนข้างจะนานเมื่อกี้ลูกค้าเลือกมิชลินใช่ไหมครับเก่าเนี่ยครับเราใช้ยางที่ดี ครับก็จะช่วยลูกค้าได้หลาย ๆ เรื่องเลยหนึ่งก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัย อันนี้ก็เป็นหลักๆเลยนะครับ ลูกค้าก็จะได้สมรรถนะของ ความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นนะครับ ไปดูเรื่องสมรรถนะเนี่ยก็ได้เรื่องการยึดเกาะถนนที่ดี ครับได้ระยะเบรกที่สั้น นะครับ การรีดน้ำที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือ ถึงรถจะเก่าเราใช้ยางดี นะครับ ยางวันนี้เลือกมิชลินไปที่สองถึงถ้าลูกค้ารถเก่าเราอาจจะใช้ไม่มากนะครับ วิ่งระยะสั้นๆ ใกล้ๆที่ลูกค้าจะได้เพิ่มเนี่ยก็คืออายุของการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับมิชลินเรารับประกัน โครงสร้างจากการผลิตให้ลูกค้าถึง 6 ปี ข้อที่ 3 ที่เราจะได้เพิ่มเติมเนี่ยลูกค้าก็จะกลายเป็นคนที่รักษาสิ่งแวดล้อมได้ไปโดยปริยายเลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนยางบ่อยนะครับทำให้ขยะลดลงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ก็เพิ่มอายุการใช้งานออกไปเท่ากับเราไม่ต้องเพิ่มขยะให้โลกเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ที่เราใช้ยางดีๆ ถึงแม้รถเราจะเก่าไปแล้วนะครับครับ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำของทางไทยพัฒน์เจริญชัยศูนย์ล้อนะครับ โอเคสำหรับรถเก่าใช้ยางดีนะครับคราวนี้นะครับ วันนี้ ลูกค้าเลือกเป็น มิชลินอาจิลิส3นะครับ